หิบมาหิบมา ตำถั่วฝักยาวแซ่บๆครับผมวัตถุดิบมีมากมีถั่วนะครับผมใบหอมพริกสด กระเทียมนะครับผมผงชูรสข้าวคั่วปลาร้านะครับผมมาดูวิธีการทำกันเลยครับง่ายๆทุกคนก็ทำได้ครับผมเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะครับแซ่บๆเป็นเมนูเพื่อสุขภาพครับผม ใส่กระเทียมใส่พริกเข้าไปครับผมชูรสนิดหน่อยนะครับแล้วแต่ชอบครับผม ตำตำตำให้ละเอียดครับผมตำให้ละเอียดครับผมตำลงไปตำลงไปนะครับผมเอาให้ละเอียดเลยนะครับผมเมื่อพริกกระเทียมเข้าที่แล้วครับแล้วก็ใส่ถั่วลงไปครับถั่วฝักยาวที่เราต้มแล้วครับต้มให้เปื่อยยุ่ยเลยนะครับผมแล้วก็ เอาใส่ลงไปในครกเลยครับตำตำตำให้ละเอียดอีกครั้งครับผม ตำนวดเข้าไปครับผมตำให้เข้ากับพริกกับกระเทียมก่อนครับเป็นเทคนิคง่ายๆครับผมเมื่อตำได้ที่แล้วนะครับผมอ่าเริ่มได้ที่แล้วครับผมขั้นตอนการปรุงครับใส่ข้าวคั่วลงไปหอมๆนะครับ ต้นหอมผักชีนะครับใส่ลงไปเลยครับผมอ้าวปลาร้าครับขาดไม่ได้พระเอกของเราปลาร้านัวๆแซ่บไม่แซ่บอยู่ตรงนี้ใส่เครื่องปรุงครบหมดแล้วตำนวดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งครับผม
เมื่อครับผม
ตำไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆครับเมนูนี้ไม่ต้องรีบร้อนนะครับผมใจเย็นๆนะครับผมจะได้ความแซ่บหอมกันหรือยังครับท่านผู้ชมเมนูง่ายๆซุปถั่วฝักยาว ภาษาไทยเรียกว่าซุปโทซุปโทนะครับภาษาพูไทยครับผม <laughs> แซ่บๆครับแซ่บๆเดี๋ยวหิบมาหิบมาโอ้ยตะกี้นี่ชิมนะครับจางนิดหน่อยก็เลยเติมปลาร้าเข้าไปนะครับผม อ้าวเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมซุปถั่วนะครับผมซุปถั่วฝักยาวนะครับผมเมนูง่ายๆได้ประโยชน์แซ่บๆแซ่บนัวมากๆครับเมนูนี้อร่อยไม่แพ้ซุปมะเขือนะครับผมที่บ้านอร่อยครับผมกับปลาย่างเข้ากันมากๆปลาอะไรก็ได้แล้วแต่ชอบครับกับปลาย่าง
ลองทำทานเองนะครับ
ปลาทอดแซ่บๆเลยครับเมนูนี้ หิบมาหิบมา มาได้มาได้ ซุปโทซุปโทซุปโท ซุปโทฝักยาวครับผมแซ่บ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  ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม บุญมี Channel แนวแนว